ครูบุญสวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะครูบุญมาในหัวข้อ ข่าวดี ข่าวเด่น ข่าวดัง ข่าวปังนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เป็นแบบให้เลือกกองไพ่ทั้งหมด 3 กอง กองที่ 1 ค่ะ กองที่ 2 ตรงกลาง และกองที่ 3 ขวามือค่ะ ให้ทุกคนนะคะ เลือกกองไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจที่สุดนะคะ เลือกกองไหนก็ใช้กองนั้นในการทำนายเลยนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองที่ 1 ก่อนนะคะ ครูบุญจะไม่ได้เช็คพลังงานนะคะ เลือกกองไหนก็เป็นกองนั้นเลยนะคะ คนที่เลือกกองที่ 1 ข่าวดี ข่าวเด่น ข่าวดัง ข่าวปังนะคะ เดือนกุมภาพันธ์ 5 ไม้ใบแรกเลยนะคะสำหรับคนกองที่ 1 หากตอนนี้นะคะคุณมีปัญหาขัดแย้งทะเลาะใดๆนะคะกับบุคคลรอบข้างกับสิ่งแวดล้อม เดือนกุมภานี้นะคะ สถานการณ์นี้จะจบสิ้นไปแล้วนะคะ จบสิ้นการขัดแย้งการทะเลาะกับผู้คน The Hermit ค่ะเดือนกุมภาพันธ์ข่าวดีข่าวเด่นของคุณก็คือ คุณจะมีชีวิตที่สงบสุขมากขึ้น สุขสงบมากขึ้น หากก่อนหน้านี้หรือณปัจจุบันชีวิตคุณค่อนข้างวุ่นวายมากๆ หลังจากนี้นะคะ คุณจะค่อนข้างใช้ชีวิตแบบสุขสงบมากขึ้น บางท่านอาจจะไปปฏิบัติธรรมเลยนะคะ ถือศีลสวดมนต์นั่งสมาธิอยู่คนเดียวอยู่สันโดษนะคะ ลองอยู่เงียบๆเพื่อสติเพื่อปัญญานะคะ เด็กถือไม้ จะมีการได้เริ่มต้นใหม่ในเรื่องของโอกาสในเรื่องของการงานนะคะ จะมีการต่อยอดงานใหม่ๆนะคะ ไม่ว่าจะงานที่ทำอยู่ที่ใช้ไอเดียสร้างสรรค์ การต่อยอดธุรกิจต่างๆ และนะคะสติปัญญาจะนำมาซึ่งการต่อยอดการสร้างสรรค์ผลงานนะคะ 6 ไม้ ชัยชนะค่ะ ข่าวดี ข่าวเด่น ข่าวดัง ข่าวปัง เดือนกุมภาของคุณ ใครทำงานสื่อโซเชียลออนไลน์ ขายออนไลน์ การสร้างตัวตนมีโอกาสจะมีชื่อเสียง มีคนให้การยอมรับ มีคนรู้จักคุณมากขึ้น ใครนะคะที่จะสอบแข่งขันงานข้าราชการหรือสอบชิงตำแหน่งอะไรก็ตามเดือนกุมภามีโอกาสที่คุณจะชนะทุกการแข่งขันนะคะ 6 ไม้นี้ 6 ดาบจะได้ move on ออกจากสถานการณ์ที่มันค่อนข้างวุ่นวายนะคะ toxic ไม่ว่าจะสถานที่สิ่งแวดล้อมผู้คนที่ค่อนข้างไม่เอื้ออำนวยต่อการเติบโตของคุณนะคะ จะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลนะคะ โยกย้ายที่อยู่อาศัยไปสู่สิ่งที่ดีกว่านะคะ คนกองที่1 สี่ถ้วย ความสงบสุข Tower The Sun The Sun The Sun มาใบเดียวนี้จบเลยนะคะ คนกองหนึ่ง The Emperor ข่าวดีข่าวเด่นนะคะ The Star ปิดจบมาอย่างสวยงาม คนกองที่หนึ่ง ข่าวดีของคุณนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์จะมีสถานการณ์ที่เป็นข่าวดีจริงๆนะคะ ข่าวดีข่าวเด่นข่าวปังนะคะ เกิดขึ้นกระทันหันไม่ทันตั้งตัวนะคะ เปรียบเหมือนปาฏิหาริย์ในชีวิตเลยนะคะ The Magician นี้ ที่ครูบุญบอกใครก็ตามที่ทำงานผ่านสื่อโซเชียลมีโอกาสที่คุณจะมีชื่อเสียงจากคำพูด การสื่อสารการเจรจา หรือแม้แต่ใครที่ทำงานเกี่ยวกับแม่หมอนักดูดวงทำนายชะตา มีโอกาสที่คุณจะโด่งดังชั่วข้ามคืน The Sun นะคะ ชีวิตจะ พบเจอแสงสว่างรุ่งโรจน์รุ่งเรือง ใครทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ The Emperor นี้ก็มีโอกาสที่ธุรกิจคุณเนี่ยจะเติบโตก้าวหน้าก้าวไกล ใครทำข้าราชการมีโอกาสจะได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่งได้รับการอวยยศ ใครเป็นเจ้าของธุรกิจก็มีโอกาสจะได้ลูกน้องได้บริวารที่ ดีนะคะ ทั้งดีด้วยแล้วก็ทำงานเก่งทำงานดีมากๆนะคะ ลูกน้องของคุณจะได้บริวารที่ค่อนข้างดีเลย The Star ก็เป็นลักษณะของชื่อเสียงนะคะ ข่าวดีข่าวเด่นข่าวดังข่าวปังนะคะ ก็คือชื่อเสียงโด่งดังนะคะ เด่นดังปังมากๆ ใครใช้หน้าตาในการทำงานนะคะ ไม่ว่าจะ MC พิตตี้ขายออนไลน์ สื่อโซเชียล TikTok YouTube ใดๆก็ตามที่เน้นในการใช้หน้าตาออกสื่อนะคะ หรือใช้รูปร่างหน้าตา ใช้คำพูดวาทศิลป์ในการสื่อสารในการเจรจา คุณจะชนะทุกการแข่งขันนะคะ ไม่รู้จะใช้คำไหนนะคะ ให้แบบเข้าใจง่ายๆนะคะ ก็ตามคอนเทนต์ครูบุญเลยก็คือเด่นดังปังเฮงนะคะ คนกองที่1นะคะ จบแล้วนะคะสำหรับคำทำนาย ต่อไปจะเป็นคนกองที่2นะคะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่2ข่าวเด่นข่าวดังข่าวปังนะคะ เดือนกุมภาพันธ์ คนกองที่2เลือกกองไหนก็เป็นกองนั้นเลยนะคะครูจะไม่ได้เช็คพลังงานใดๆนะคะ ท่านใดอยากเช็คดวงส่วนตัวนะคะ สามารถ เช็คกับครูได้นะคะ ข่าวเด่นข่าวดังข่าวปังคนพลังงานกองที่2เรื่องแรกก็โอกาสดีๆในเรื่องของการเงินเลยนะคะ เด็กถือเหรียญ เด็กถือถ้วย ความรัก ความสัมพันธ์ เดท การจบจากสิ่งหนึ่งเพื่อเริ่มต้นสิ่งหนึ่ง การจบจาก เรื่อง toxic ดราม่า สิ่งที่เจ็บปวดทั้งหมดทั้งมวล ความรัก ความสัมพันธ์ คู่กรรม toxic relationship โอกาสดีๆในเรื่องการเงินโดดเด่นมากๆไพ่ The Star คล้ายๆคนกองที่1เลยนะคะ คนกอง2ปิดจบเป็นเด็กถือไม้นะคะ มีไพ่ของเด็กถือไม้ถือถ้วยถือเหรียญ3ใบเลย คนกองที่2โดดเด่นในเรื่องของการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในชีวิตไม่ว่าจะโอกาสดีๆในเรื่องของการงาน โอกาสดีๆในเรื่องของการเงิน ความรัก ความสัมพันธ์ ในเรื่องของความรักมีโอกาสที่จะมีคนที่พลังงานดูวัยเด็กกว่านะคะ หน้าอ่อนกว่าวัยที่จะเข้ามาหยิบยื่นความรู้สึกดีๆ มาสานสัมพันธ์กับคุณ ทั้งเป็นความรักความรู้สึกและโอกาสในเรื่องของการงานการเงินค่ะ ไพ่เดทไพ่10ดาบ ใครที่มีปัญหาความรักความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างเจ็บปวดเสียใจ คุณจะจบจากสิ่งสิ่งนี้นะคะ เป็นการชดใช้กรรมนะคะ แล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ เปลี่ยนแปลงจากสิ่งหนึ่งสู่สิ่งหนึ่งที่ดีกว่าใครนะคะ ที่มีความเจ็บปวดเสียใจก่อนหน้านี้ คุณจะได้รับการเยียวยาใจ ใครมีปัญหาการเงินนะคะ 5 เหรียญนี้ คุณจะได้รับโอกาสดีๆในเรื่องการเงิน จะได้รับการเงินจากทั้งพลังงานเพศหญิงและพลังงานเพศชาย คนที่เขาค่อนข้างดูดีมีฐานะร่ำรวยมั่งคั่ง จะเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณในเรื่องของการเงินนะคะ ใครที่ไปหยิบยืมกู้สินเชื่อต่างๆ ก็มีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนก้อนนี้เข้ามา การทำงานนะคะ มีโอกาสจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ราชินีไม้ ใครทำงานประจำนะคะ มีโอกาสที่คุณจะถูกเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอวยยศนะคะ ว่าง่ายหรือบางคนเนี่ยอาจจะลาออกจากงานประจำแล้วก็มาเริ่มต้นทำงานธุรกิจส่วนตัวเป็นนายตัวเองเป็นฟรีแลนซ์งานอะไรก็ตามที่ได้เป็นนายของตัวเอง บางคนก็ได้เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการนะคะ คนกอง2ไพ่ The Star มีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงเด่นดังปังเฮง ใครทำงานผ่านสื่อโซเชียลออนไลน์ ขายออนไลน์ สร้างตัวตน ใช้หน้าตาในการออกสื่อนะคะ รูปร่างหน้าตา มีโอกาสที่คุณจะมีชื่อเสียงเด่นดังมากๆในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ในเรื่องของความรักเนี่ยมีโอกาสที่คุณจะเจอความรักผ่านสื่อโซเชียลออนไลน์นะคะ และคนคนนี้หน้าตาดีสวยหล่อดูดีมีเสน่ห์และอาจจะเป็นคนดังด้วย เป็นคนที่ คนส่วนใหญ่รู้จักมี FC มีผู้ติดตามมาชื่นชอบมาคลั่งไคล้หลงไหล และคนคนนี้นะคะ โดยเฉพาะพลังงานเพศชายเนี่ยจะเป็นคนมั่งคั่ง ร่ำรวย ทรัพย์สิน เงินทองนะคะ ที่เขาจะมาช่วยเหลือเกื้อกูล support คุณในเรื่องของการเงินการทองหรือแม้แต่ในเรื่องการงานให้ธุรกิจของคุณเนี่ยมันเติบโตต่อยอดไปได้อีกนะคะ ใครทำธุรกิจส่วนตัว ก็มีโอกาสที่คุณจะได้ต่อยอดธุรกิจเดิมที่คุณทำอยู่นะคะ เช่นออกผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะ หรือแบบ ต่อยอดสิ่งที่คุณทำอยู่ให้มันดีขึ้นนะคะ 10 เหรียญ ความมั่งคั่ง มั่นคง ร่ำรวย มั่งมีนะคะ คนกอง2จะเน้นในเรื่องของรวย รวย และรวยค่ะ ไพ่ราชาเหรียญและ 10 เหรียญนี้ หนีความรวยไม่พ้นนะคะ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะมีปัญหาการเงินอะไรอยู่ ก็ตามแต่เดือนกุมภานี้มีโอกาสที่คุณจะได้รับทรัพย์เงินก้อนบางท่าน ได้อสังหาริมทรัพย์ ได้บ้าน ได้ที่ดินนะคะ ได้เป็นเศรษฐินีย่อมๆนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ก็ สั้นมากนะคะ คนกองสองแบบสั้นกระชับฉับไวมากๆนะคะ จบแล้วนะคะสำหรับพลังงานคนกองสองนะคะ ท่านใดเข้ามาฟังแล้วรู้สึกดี รู้สึกใช่ครูฝากกดถูกใจ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่3นะคะ ข่าวดี ข่าวเด่น ข่าวดัง ข่าวปังนะคะ เดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ สั้นนะคะ ไม่ค่อยยาวเท่าไหร่แต่ กระชับนะคะ ฉับไวนะคะ เข้าใจง่ายนะคะ ข่าวดี ข่าวเด่น ข่าวดัง ข่าวปังค่ะ ว้าว คนกอง3ใบแรก4ไม้เลย ข่าวดีของคุณคือการได้แต่งงานสร้างครอบครัวค่ะ ลงหลักปักฐานนะคะ ใครที่ มีความรัก มีคนรักที่มั่นคงกันดีอยู่แล้ว มีโอกาสที่เดือนกุมภานี้คุณอาจจะได้แต่งงานนะคะ ได้อาจจะแต่งวันวาเลนไทน์ด้วย คนกอง3 ใครมีแผนก็เม้นบอกครูบุญได้นะคะ ไพ่สี่ไม้เลย ถ้าเป็นเรื่องการงานก็มีโอกาสที่งานของคุณนะคะ จะขยับขยาย ใครทำธุรกิจส่วนตัวมีโอกาสจะได้ถึงขั้นจดทะเบียนบริษัทเลยนะคะ หรืองานประจำเนี่ยก็จะเป็นบริษัทที่ค่อนข้างมั่นคงมากๆนะคะ สวัสดิการดีนะคะ เงินเดือนดี ตำแหน่งดีนะคะ คนกอง3จะเน้นไปในเรื่องของคำว่าความมั่นคงนะคะ ในทุกเรื่องเลยนะคะ การงานการเงินความรักความสัมพันธ์ เนี่ยสามไม้นะคะสามไม้กับสี่ไม้แปลว่า งานอะไรก็ตามนะคะ ที่คุณได้ทำไปแล้วในตอนนี้นะคะ มีโอกาสที่จะขยับขยายเติบโตมากๆ ใครทำการค้า การต่างประเทศก็มีโอกาสที่ งานของคุณจะไปถึงระดับต่างประเทศได้เลยนะคะ Go Inter ไปเลยนะคะ คนกอง3ค่อนข้างโดดเด่น ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติ ต่างประเทศ การค้าการขายนะคะ หรือแม้แต่ความรักความสัมพันธ์ก็อาจจะดิวอยู่กับคนต่างประเทศนะคะ The Star สำหรับคอนเทนต์นี้ The Star ออกมาทุกใบเลยนะคะ แต่คนกอง3จะแปลกกว่าทุกกอง เพราะว่า The Star ของคุณจะเป็นไปในลักษณะที่คุณมีการขอพรอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือแม้แต่กับจักรวาลนะคะว่าอะไรก็ตาม ที่คุณต้องการเนี่ย คุณขอให้คุณสมหวังแล้วก็มีโอกาสที่คุณจะสมหวัง ใครไปบนบานศาลกล่าวให้ได้แต่งงานให้ได้สมหวังในเรื่องของความรัก อย่าลืมไปแก้บนนะคะ เนี่ย The Star กับ The Sun มาด้วยกันคนกองสามปังมาก ข่าวดี ข่าวเด่น ข่าวดัง ข่าวปัง ปังที่สุดนะคะ ทั้ง The Star The Sun นะคะ ชีวิตคุณเนี่ยจะ ค่อนข้างรุ่งโรจน์รุ่งเรืองสว่างไสวมากๆนะคะ ใครทำธุรกิจส่วนตัวการค้าขายนะคะ ก็มีโอกาสที่จะ ธุรกิจรุ่งเรืองเติบโตก้าวไกลมากๆ ความรักความสัมพันธ์มีความสุขสมหวังมากๆนะคะ กับคนที่คุณรอคอย8ถ้วย อาจจะต้องนะคะหันหลังให้กับ สถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่ง ที่ที่ใดที่ที่หนึ่ง ที่มันไม่ตอบโจทย์ชีวิต ที่ที่มันไม่ใช่ ที่ที่มันไม่ให้ความสุข เพื่อที่ชีวิตคุณจะได้ไปพบเจอแสงสว่างในชีวิตนะคะ คนกอง3ราชาถ้วย โดดเด่นในเรื่องความรักนะคะ จะสุขสมหวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ จะมีความสุขมากๆกับเรื่องความรัก พลังงานเพศหญิงก็จะเจอนะคะ เพศชายที่เป็นราชาถ้วย คนที่ดูอบอุ่นใจดีนะคะ มีเมตตา ชอบเอาใจใส่ดูแล take care ผู้หญิงนะคะ คนต่างชาติต่างประเทศนะคะ พลังงานเพศชายคนนี้ สองไม้ การมองการไกล การรอคอย การมีวิสัยทัศน์7ไม้ คนกอง3คุณจะสุขสมหวังจากการ มุ่งมานะอดทนทุ่มเทนะคะ7ไม้เป็นลักษณะของคนที่ ทุ่มเทมากๆกับสิ่งที่ต้องการไม่ว่าจะการงานความรักความสัมพันธ์ มุ่งมานะไม่ยอมแพ้ไม่ย่อท้อกับอุปสรรคที่คุณเจอแล้วคุณจะสมหวังค่ะ The Empress ลักษณะของ พลังงานเพศหญิงที่ จะมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีกินมีใช้มีเหลือกินเหลือใช้นะคะได้ใช้ชีวิตดัง จักรพรรดิเลยนะคะได้ใช้ชีวิตเหมือนคุณนายนะคะถ้าคุณเป็นเพศหญิงนะคะคนกอง3คุณจะเจอสามีที่เขาค่อนข้างดูแลคุณอย่างดีเลยนะคะบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ให้ทำงานด้วยนะคะให้เลี้ยงลูกนะคะอยู่บ้านดูแล บ้านนะคะแล้วก็ฝ่ายชายเนี่ยเขาก็จะแบบ ทำงานหาเลี้ยงคุณอย่างดีเลยนะคะคุณจะได้เจอพลังงานเพศชายที่เขาดูแลคุณดีมากๆคนกอง3คุณจะได้แต่งงานได้เป็นแม่ของลูกใครมีครอบครัวที่ดีอยู่แล้วแต่งงานแล้วก็มีโอกาสที่จะได้มีน้องนะคะและก็จะมีโอกาสได้เดินทางท่องเที่ยวผจญภัยนะคะ Adventure นะคะคนกองที่3มีโอกาสที่จะได้เดินทางไกลถึงขั้นไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศต่างชาติเลยนะคะคนกอง3เนี่ย The Fool ออกมายืนยัน โดดเด่นในเรื่องของการเดินทางมากๆนะคะมีแผนว่า คุณจะได้ไปเที่ยวต่างประเทศนะคะคนกอง3ได้ปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระ ได้ใช้ชีวิตตามใจตัวเองที่อยากจะใช้ บางคนอาจจะลาออกจากงานประจำมาทำงานอะไรที่เกี่ยวกับฟรีแลนซ์นะคะเป็นนายตัวเองหรือบางท่านโดดเด่นว่า จะทำงานอะไรเกี่ยวกับการเดินทางการท่องเที่ยวนะคะสิ่งนี้นะคะจะนำพามาซึ่ง ชื่อเสียงนะคะโดยเฉพาะถ้า ใครทำงานเกี่ยวกับการท่องเที่ยวการเดินทางต่างประเทศเช่นเป็นไกด์นะคะแล้วคุณเนี่ย ทำออนไลน์นะคะเกี่ยวกับการท่องเที่ยวมีโอกาสที่คุณจะมีชื่อเสียงเด่นดังนะคะในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะคนกองที่3ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามค่ะคนกอง3ทั้ง The Sun The Star สิ่งนี้จะนำพาคุณไปเจอแสงสว่างไปเจอความเจริญรุ่งเรือง นำพาคุณไป พบชื่อเสียงนะคะความรักความสัมพันธ์ก็มีโอกาสเหมือนกันที่ จะนำพาชื่อเสียงมาให้กับคุณนะคะคนกองที่3ท่านใดมารับชมแล้วรู้สึกตรงรู้สึกดีรู้สึกใช่ฝากกดถูกใจกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในการดูคลิปดีๆต่อไปเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ